เทอมที่2นะครับนะคุณครูขออนุญาตเริ่มสอนได้เลยไหมครับนะทุกคนมาดูครับ บทแรกนะครับเป็นเรื่องของการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองครูสอนเลยนะครับการอะไรครับผมการแยกตัวประกอบครับของนะครับพหุนาม ดีกรีสองนะครับดีกรีสอง น้องๆลองดูนะครับบทนี้เวลาพวกเราเรียนในเรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองเนี่ยนะครับนะเราจะมีคอนเทนต์ในการแยกตัวประกอบของพหุนามอยู่นะครับโดยใช้นะครับหนึ่งครับการแยกโดยใช้สมบัติการแจกแจงนะครับนะโดยใช้สมบัติของการแจกแจงนะครับนักเรียนดูนะครับสมบัติการแจกแจงอันที่สองครับการแยกตัวประกอบในรูปของ ax บวก by นะครับ ax กำลังสองบวกไม่ใช่ by นะครับบวก bx บวก c เท่ากับ0ซึ่งการแยกตัวประกอบในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก c ตัวนี้นะครับเราก็จะมีแยกอยู่ประมาณ4เคสนะครับก็คือเคสที่เป็น2วงเล็บบวกกับบวกเป็นบวกกับอะไรครับลบแล้วก็เป็นลบกับบวกแล้วก็เป็นกรณีลบกับลบนะครับ4กรณีนี้นะครับคุณครูจะอัดวิดีโอไว้ด้วยเผื่อใครไม่เข้าใจก็สามารถใช้วิดีโอในการอ่านในห้องดูได้ดีไหมครับนะแล้วเดี๋ยวเราก็คุยรายละเอียดในเรื่องหาอื่นกันนะครับหลังจากที่เราปิดชัตเตอร์ของกล้องนะครับเอาในส่วนที่3นะครับนะในส่วนที่3สมบัติการแจกแจงใช่ไหมครับแยกตัวประกอบของ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะครับหลังจากนั้นการทำให้อยู่ในรูปของอะไรครับกำลังอะไรครับผม กำลังสองอะไรครับสมบูรณ์นะครับการทำให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์หรือทำให้อยู่ในรูปของ perfect square นะครับแล้วอันที่4ครับการแยกตัวประกอบให้อยู่ในรูปของผลต่างนะครับ ผลต่างกำลังสองนะครับคุย scope กันก่อนนะครับนะการแยกตัวประกอบพหุนามที่อยู่ในรูปของดีกรี2เนี่ยนะครับนะสมบัติของการแจกแจง distributive property ซึ่งพวกเราเรียนมาตั้งแต่สมัยป .6 แล้วใช่ไหมครับสมัยป .6 สมัยอยู่ม .1 สมัยอยู่ม .2 แล้วตอนนี้ม .2 เทอม2ก็มาเจอครูอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วทีนี้ปุ๊บเนี่ยพอเรารู้จักสมบัติการแจกแจงเสร็จเรียบร้อยเราจะแยกตัวประกอบของในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก c ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นสมการพหุนามกำลังสองนะครับเป็นสมการพหุนามกำลังสองถามว่าทำไมคุณครูถึงไม่แจก hot syllabus วันนี้เนื่องจากว่าคุณครูขอถามทุกคนกันครับทุกคนอยากใช้เอกสารที่เป็นเอกสารเรียนในห้องหรือเอกสารเป็นชีตครับ ใครจะจด หรือจะใช้ชีตใช้ choice ที่1หรือ choice ที่2ครับ
ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง
ใช้ชีตหรือใช้ชีตหรือใช้เอกสารใช้เอกสารประกอบการเรียนหรือจดลงบนหนังสือครับ ถ้าเอกสารเพราะฉะนั้นตอนนี้เรียนเอาเนื้อหาก่อนโอเคไหมครับในห้องคุณครูเน้นย้ำว่าขอให้น้องตั้งใจเพราะคุณครูจะอ่านเนื้อหาไว้ด้วยโอเคไหมครับส่วนไหนที่เป็นส่วนสำคัญคุณครูจะให้พี่มาอ่านให้เพราะว่าต้องให้ มาเก็ตนะครับกับโดมมานั่งนะครับนะแต่ถ้าส่วนที่มันเป็นส่วนง่ายๆก็ขอรบกวนตากล้องสองคนซึ่งเขามีคุณอุปการต่อพวกเรามากนะครับนะต้องขอขอบคุณในที่นี้ก่อนพอเราได้พบในเรื่องของกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ในเรื่องของอะไรครับเอาตัวนี้ก่อนสมการอย่างเจตัวนี้พวกเรารู้แล้วในเรื่องของ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะครับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ตรงนี้นะครับนะเราจะเรียนอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็ในเรื่องของถ้า a เป็น1ครับลูกนะครับถ้า a เป็น1ก็หมายถึงว่าถ้าในรูปสมการของ ax กำลังสองบวก bx บวกกับอะไรครับ c เราก็แยกเป็น2เคสกรณีที่ a มันเป็นอะไรครับ1กับกรณีที่ a มันไม่เท่ากับ1เห็นไหมครับกรณีที่ a มันไม่เท่ากับ1หลังจากเรียนเสร็จทุกคนสามารถก๊อปวิดีโอไปดูได้ดีไหมครับจดทันไม่ทันก็อย่างนี้ครับนะเอากรณีที่2นะครับกรณีที่ a มันเป็นไงครับไม่เป็น1อันนี้ยากหน่อยนะครับต้องมานั่งเคสหลังจากนั้นป๊อปทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์แต่ในที่นี้ป๊อปคุณครูจะทบทวนในเรื่องของสามเหลี่ยมของใครครับที่สอนพวกเราไปแล้วปาสคาล triangle ครับเรียนในเรื่องของสามเหลี่ยมปาสคาลเราจะต้องมาทบทวนในเรื่องของสามเหลี่ยมปาสคาลทั้งหมดเพื่อที่จะหาสัมประสิทธิ์การกระจายแบบทวินามใช่ไหมครับหาสัมประสิทธิ์การกระจายแบบทวินามถ้าหนูเรียนในเรื่องของการเรียนสับเปลี่ยนการจัดหมู่หนูจะได้เรียนตอนม.5 เทอมที่2คณิตศาสตร์เพิ่มเติมบทที่3โอเคไหมครับหรือน้องจะได้เรียนในคณิตศาสตร์เพิ่มเติมม.5 บทที่3ของเทอมที่1เหมือนกันแล้วแต่โรงเรียนที่เขาสอนหรือหนูอาจจะได้เรียนตอนม.6 อย่างเทอมวิทยาคมของพวกเราก็จะได้เรียนตอนม.6 ใช่ไหมครับแต่คุณครูจะสอนพวกเรากำลังสองสมบูรณ์ครูยังไม่สอนกำลังสองสมบูรณ์ครูจะสอนตั้งแต่นะครับ กำลังศูนย์กำลังหนึ่งกำลังสองจนถึงกำลัง n โดยการใช้สามเหลี่ยมปาสคาลจำได้ไหมครับที่ครูให้กับพวกเรา1ปิดด้วยอะไรครับ1 1บวก1เป็น2แล้วก็ปิดด้วย1 1บวก2เป็น3 2บวก1เป็น3อันนี้เป็น1อันนี้เป็น1ปิด1บวก3เป็น4 3บวก3เป็น6 3บวก1เป็น4แล้วก็ปิดหัวปิดท้ายด้วย1นะครับสังเกตไหมครับความมหัศจรรย์ของสามเหลี่ยมปาสคาลมันเกิดขึ้นได้อย่างไรน้องๆมาดูนะครับความมหัศจรรย์ของสามเหลี่ยมปาสคาลอย่างเช่นเราบอกว่าอันนี้เป็นดีกรี0ครับอันนี้เป็นดีกรี0นะครับอันนี้เป็นดีกรีอะไรครับอันนี้เป็นดีกรี1นะครับอันนี้เป็นดีกรีอะไรครับ2ดีกรี2ตัวนี้นะครับนักเรียนดูอย่างเช่น a บวกกับ b ทั้งหมดกำลัง2ตัวเลขข้างหน้านี่หมายถึงสัมประสิทธิ์ของมันมันคือ 1a กำลัง2 b กำลัง0บวกกับอะไรครับ 2a กำลัง1 b กำลัง1แล้วก็บวกกับ1นะครับ 1a กำลัง0 b กำลัง2เหตุผลเพราะอะไรครับสังเกตดูผลรวมของดีกรีแต่ละพจน์จะเท่ากับกำลังสูงสุดที่เรายกกำลังเห็นไหมครับ2บวก0ก็เป็น2 1บวก1ก็เป็น2นะครับในขณะเดียวกัน0บวก2ก็มีค่าเป็นอะไรครับเป็น2เหมือนกันสังเกตไหมครับตรงนี้จัดฟอร์มให้ดีก็มีค่าเป็น a กำลัง2บวก 2 a รวมกับ b กำลังสองนี่คือน้ำจิ้มยังไม่สอน ให้พวกเราดูก่อนโอเคไหมครับอันนี้ให้พวกเราดูก่อนนะครับทีนี้ก็หลังจากเราเรียนกำลังสองสมบูรณ์เราก็มานั่งกำลังสามสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ครับกำลังสามสมบูรณ์ทั้งกรณีที่มันเป็นบวกและกรณีที่มันเป็นลบโอเคไหมครับกำลังสี่สมบูรณ์กำลังห้าสมบูรณ์กำลังหกสมบูรณ์จนถึงกำลัง n สมบูรณ์คุณครูจะมีพจน์ให้หนูกระจายให้นะครับซึ่งจะอยู่ในแบบฝึกหัดทั้งหมดนะครับหลังจากนั้นก็เรามาเรียนเรื่องของผลต่างกำลังสองผลต่างกำลังสองก็ง่ายๆที่ครูเคยเกริ่นพวกเราครั้งที่แล้วนะครับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับอะไรนะครับหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังโอเคไหมครับหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังหลังจากนั้นยังไม่พอเรายังมีผลต่างกำลังนะครับ ผลต่างกำลังสามผลบวกกำลังอะไรครับผลบวกกำลังสามจนถึงผลบวกครับจนถึงผลต่างกำลัง n และผลบวกกำลัง n โอเคไหมครับตรงนี้เราจะได้เรียนกันซึ่งนะครับกำลังสามตรงนี้เราจะเรียนตอนม.3 แต่ผู้มองศักยภาพของนักเรียนเราเรียนตอนม.2 ดีไหมครับหนูจะได้เก่งๆและหนูจะได้ความรู้ที่ศัพทวิทยาที่เยอะแยะมากมายโอเคไหมครับ